สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เราจะมาทำอาหารที่คนสุขภาพดีเขากินกันนะคะ เมนูนี้อร่อยทำง่ายย่อยง่ายมีประโยชน์กินได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้เป็นส่วนผสม original ของคุณแม่สามีของเรานะคะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถปรับสูตรได้นะคะ มีอะไรก็ใส่ไม่มีอะไรก็สามารถตัดออกไปหรือว่าใช้ทดแทนกันได้ค่ะ ก็จะมี celery นะคะ ประมาณสองก้านหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แครอทหนึ่งหัวนะคะทุกคน ส่วนผสมต่างๆนี้นะคะไม่ fix นะคะจำนวนมากจำนวนน้อยเพื่อนๆสามารถกะเอาได้ค่ะนำแครอทมาปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้ค่ะ ส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์นะคะ ก็ถือว่าหาไม่ยากจนเกินไปนะคะ แล้วก็จะมีมันฝรั่งด้วยนะคะทุกคนประมาณหัวหนึ่งย่อมๆค่ะนำมาปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นเท่าๆกับแครอทนะคะ จะได้สุกไปพร้อมๆกัน เมนูนี้เหมาะมากเลยนะคะ ในช่วงอากาศหนาวนะคะ สามารถรับประทานได้เป็นมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็นนะคะทำรับประทานได้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ดีกับทุกคนในครอบครัวค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ วันนี้เราใช้สามลูกค่ะ มะเขือเทศเพื่อนๆจะใช้เป็นมะเขือเทศกระป๋องที่เราเขา เอ่อใช้สำหรับทำสปาเกตตี้ก็ได้นะคะนำมะเขือเทศมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นย่อมๆพักไว้ค่ะ มะเขือเทศมีโพแทสเซียมที่อาจจะช่วยลดปริมาณของไขมันไม่ดีนะคะ หรือว่า แอล ดี แอล นะคะ แล้วก็ควบคุมการเต้นของหัวใจให้เป็นปกติด้วยนะคะ และเราก็จะใช้หอมใหญ่นะคะ ประมาณครึ่งหัวนะคะ เพื่อนๆมีหอมใหญ่สีขาวก็ใช้ได้นะคะ พอดีวันนี้ที่บ้านมีหอมใหญ่สีแดงนะคะ ก็เลยใช้อันนี้ค่ะ ปริมาณครึ่งหัวนะคะ หอมใหญ่เขาก็จะมีวิตามินซี แล้วก็ช่วยเพิ่มรสชาติให้อาหารนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพักไว้ค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า กลีบนะคะ กระเทียมอันนี้งอกแล้วนะคะ ทุกคนแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เราว่ากระเทียมงอกมันก็เหมือนถั่วงอกอะเนาะประมาณนั้น <laughs> คือยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะ นำมาสับให้ละเอียดแล้วก็พักไว้ค่ะ ในส่วนของพวกผักสดต่างๆ เราก็เตรียมครบแล้วนะคะทุกคน แต่ก็ยังมีส่วนผสมของโปรตีนนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นชิคพีนะคะ หรือว่าถั่วลูกไก่นั่นเองนะคะ วันนี้เราใช้เป็นแบบกระป๋อง เพื่อนๆจะใช้แบบดิบก็ได้นะคะ นำมาแช่น้ำไว้แล้วก็ค่อยนำมาใช้นะคะ อันนี้นำไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็พักไว้ค่ะ แล้วก็จะมีมักกะโรนีนะคะ ใช้ปริมาณหนึ่งถ้วยนะคะ เพื่อนๆจะใช้มักกะโรนีเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นข้าวกล้องแทนก็ได้นะคะ ปริมาณหนึ่งถ้วยค่ะ อันนี้คือเครื่องปรุงรสผักนะคะ เป็นเครื่องปรุงรสผักรวมที่เขาทำมาแล้วนะคะ เราใช้ปริมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้คือเครื่องปรุงทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ ได้เวลาปรุงกันแล้วนะคะ ทุกคนนำหม้อใบให้เหมาะสมกับเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไป ใส่แครอท เซเลอรี่ หอมใหญ่ แล้วก็มันฝรั่งนะคะลงไป แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จนเกือบเกือบสุกนะคะ ทุกคนใช้เวลานิดนึงนะคะ ในขั้นตอนนี้พอเห็นว่าแครอทมันฝรั่งเริ่มเอ่อเปลี่ยนไปในทางที่แบบเกือบสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ อาหารฝรั่งเขาจะไม่ค่อยเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะ ทุกคนใส่กระเทียมลงไปทีหลังนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน คือเหมือนกระเทียมมันจะได้ไม่ออกกลิ่นมากจนเกินไปประมาณนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำปริมาณหนึ่งลิตรนะคะ เติมหนึ่งลิตรก่อนนะคะ เพราะว่าต้มไปต้มมามันจะมีการเติมอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้มให้เขาเดือดไปก่อนนะคะ คือนอกจากเครื่องปรุงรส เอ่อ รสผักสองช้อนโต๊ะนั้น เราก็ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ ความหวานมันจะออกมา เป็นธรรมชาติจากพืชผักของเรานะคะ พอต้มเดือดมาสักครู่หนึ่งนะคะ ก็เห็นว่าผักก็เริ่มนิ่มดีแล้ว เราก็จะใส่ถั่วชิกพีหรือว่าถั่วลูกไก่นี้ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยมักกะโรนีค่ะ แล้วเราก็จะคนให้เขาเข้ากันนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างคนให้เข้ากันเป็นอย่างดีค่ะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าน้ำมันยังน้อยไปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำค่ะ เราจะใส่พาสเล่แห้งลงไปก่อนนะคะ เพื่อนๆมีใบโหระพาสดก็สามารถใช้แทนได้นะคะ พอดีเราไม่มี คือเหมือน อาหารของเรามันยังขาดสีเขียวอยู่เนาะ ก็พยายามเติมสีเขียวหน่อย ปิดฝาต้มต่อให้สุกนะคะ จนทุกอย่างสุกจนเป็นที่พอใจแล้วนะคะ ความข้นก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ แล้วก็ชิมรสตามใจชอบค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่ได้ปรุงรสอะไรเพิ่มเลย เพราะว่ามันมีความหวานจากธรรมชาติจากแครอทจากมันฝรั่งอยู่แล้วเนาะ เรียบร้อยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ปริมาณที่ทำในวันนี้ก็สามารถรับประทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครทานไม่หมดก็ตักใส่กล่องแล้วก็แช่ช่องฟรีซได้นะคะ เวลาเราจะรับประทานเราก็ค่อยนำออกมาอุ่นนะคะ สามารถเติมน้ำได้อีกรอบหนึ่ง สำหรับซุปหม้อนี้นะคะ เราทำหลังจากกลับมาจากปาร์ตี้คริสต์มาสนะคะ ปาร์ตี้อย่างหนักนะคะ ต้องการ เอ่อ เขาเรียกว่าซุปฟื้นฟูสุขภาพร่างกายนะคะ แล้วซุปหม้อนี้คือแบบตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆ แล้วก็ย่อยง่ายมากๆค่ะ เราเติมต้นหอมโรยหน้าซุปไปอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่มีสีเขียวเลย เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนได้ในการทำซุปเพื่อสุขภาพนี้นะคะ อร่อยย่อยง่ายรับประทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ถ้าใครได้ลองทำแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ